พ่อปู่สิพาแม่ย่าซิ่งเมือแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าเมือบ้านแล้ว สบายดียามแลงพี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คน พาเมียลาวซิ่งนะ
ลงหลีดลงเถียง
จัก ตอนนี้นะฝนมาแล้วพี่น้อง สบายดียามแลงๆ ฝนมาแล้ว มืดฝนมาแล้ว
มาแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้ว โอ้ ยามเพิ่นอยากตกนะบ่ได้ยากพี่น้อง มืดมาแล้วก็ลงโลด ทั้งลมทั้งฝน โอ้ ทั้งผู้ที่ว่าพี่น้อง ขาว ลมก็แฮงพอลม ตกแล่นฝนก็ <laughs> ได้ฝนถืกลูกได้
แม่ย่ากับพ่อปู่ฮอดเฮือนอยู่บ่น้อพี่น้อง ฝนมาแล้ว ฝนเทลงมาแล้ว ตกหนักเติบพี่น้องเอ้ย รอบนี้ มันมืดแฮง ตกทั่วเบิดนะ ทางบ้านก็ตกรอบนี้ ไผก็สิได้ดำนาแหละบัดนี้ เฮากับมื้ออื่นก็เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มหลกกล้ามื้อแรกแล้วมื้ออื่น อยากได้น้ำเข้าหนองสระหลายๆ ไว้ก็ดีเนาะ เพราะว่าถ้าฝนบ่ตกก็สิได้ดูดน้ำใส่ข้าว อยากได้น้ำ น้ำหนองสระใหม่ก็หลายๆ เติบ ตกแฮงอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เต็มไฮ่เต็มคัน โอ้ย แนมไปหั้นนะ มีแต่น้ำ สะออน ช่วงยามฝนนี่ สะออนหญ้า สะออนน้ำหั้นแหละ หญ้าก็เขียวงามอุ่มทุ่ม คันยามแล้งมาก็ตายแห้งเบิด งัวควายก็บ่ได้กินหญ้า พอตกยามนี้มาก็ไคแน่ อ้วนแน่งัวควายก็ น้ำเต็มท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นนาเฮา เป็นนาคำพองน้องแมม น้องโมน้องแมม เขาเจ้าก็ยังบ่ทันดำดอกพี่น้องค่ะเขาเจ้ายังน้อยอยู่ ตกลงแห้งแล้วเด้อพอได้น้ำ ไหลขอน้องซะเฮา น้ำหน้าให้ใหญ่เฮาน่ะเป็นทิศกระดำได้พี่น้อง เป็นอาทิตย์กระดำได้ กาเฮาก็จนล่มมันรู้คนสาดเข้าบ้าน กาเฮาเคี้ยวงามมาเลยนะกาเฮานะ อันนี้แจ้งออกแน่แล้ว แน่ หยุดไปแล้ว น้องนี่เปียกพ้นมาก แห้งเป็นแห้ง แห้งลี่รอ ป้าน้ำตะจานเลยวันนี้คิดว่ามันสิหยุด เทลงมาเทลงมา นั่งเลยแบบนี้ น้ำตะการแล้ว ดาวให้น้ำกินนั่นทำเสียวน้ำบัดนี้พี่น้องเอ้ยไผก็ได้ดำเบิดแหละผู้หน้าให้ใหญ่เฮาแหงบ่ต้องห่วง ทิศสองทิศก็ยังทันเพราะว่าน้ำมันยังเต็มไห้เต็มคันเต็มจนล้นพี่น้องเอ้ย ผู้น้ำหน้าให้ใหญ่เฮา ตื่นแล้วพี่น้อง นอนไปหว่าง 10 นาทีได้ ตื่นแล้ว ตื่นมาฟังเสียงเขียดฮ้องบ่จ้า บ่ ธันวาครับ ธันวาเอ้ย อ้ายน้องเหนือเอ้ย มาหาเบิ่งหยังลูก เบิ่งพ่อกับอลีดน่ะ บ่ หาเบิ่งพ่อกับอลีดน่ะ บ่ เกือบแม่นพาเพิ่นล้ม มันลื่นเด้ ดินเจือนเขาอันปูน โอ้ย หาว เสียงเขียดจะหน้าฮ้องสนั่นอยู่ปะลุงเอ้ย อาที่ไหนๆ ตั้งผู้ใดเนาะนี่เนาะ ขาหน่อยๆ ไผเนาะ ยังมืดมาอยู่ ทางทุ่งนากะ เสียงเขียดจะหน้าฮ้องลั่นทุ่งนาเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าดโถ แล้วหรือยัง มาล้างเห็ดนะ หำน้อยตื่นแต่ว่าสิไปล้างกะ
ว่าคะนา
ลองไหม
บ่ได้
โอ้ย โล่งไหม โล่งไหม
น้องอยู่ไหน นั่งยองยออยู่บนตอข้างหัวคะนา ยังบ่ลองอยู่เลย
ตอก
ศอกทางเข่า มือทีบกอก
ยา ไม่ตอกบ่
นั่นคือท่าประจำของพ่อ โอ้ พี่น้อง เห็ดปวก สบายดีพี่น้อง เห็ดปวก ดอกงามๆ นะ ได้สามดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันคือบอกหลายๆ เนี่ย
ไปแล้วก็เห็นเลย
หม่องเก่าแนมไปก็ตั้งสลายแล้ว สามดอก
แล้ววันนี้บ่ได้ดินแตกบ่ทัน แคมหอย
อันนี้นะเป็นหยังมันจึงออกโลด มันบ่ถ่า เพราะว่ามันมี มันเชื้อที่มันก่อไว้แต่รอบก่อนพุ้น แล้วมันแห้งบัดนี้ มันแห้งแล้วมันบ่ดันบัดนี้
อ้าว ก็เห็นช่องอื่นนะคะ ก็บลูเบอร์รี่นะ
บัดนี้มันก็รอฝนตกมาแล้วดินอ่อน มันก็พากันลุย อึ้งอึ้งอึ้งเลยอ่ะ
อ๋อ นี่เขาใจปวกขนาดเลยพี่น้องจ้ะ
อะลีดีแหละ ฝนตกมื้อสองมื้อแต่เก่า ซำนี้มันกำลังสิเริ่มออก อันนี้มันหว่านแล้ว ก็คือมันรอสิออกอยู่แล้ว ก็บ่ได้ขี้ร้ายปานใด ก็พอได้แกงอยู่
แม่น
ได้ซานใหม่พี่น้องเอ้ย
แข็งแรง
ย่อเข้ามาบัดนี้แข็งแรงบัดนี้ บ่ย้านหัก ขึ้น 10 คนก็ได้ มื้อนั้นมันพาเอาหัก ลงไปเคิ่งกระโตได้แข้งบาดนี่ มื้อนี้สิมาล้างเห็ดปวกแกงได้ มื้อนี้ได้ ฝนตกหากะเซาพี่น้องเอ้ย จากจากแล้วกะเซา เบิ่งคือสิกลับมาอีกอยู่เด้นี่ คันเขาเจ้าดำนานี่ ข้าวมันสิสีเขียวเลย ด้านหลังนี่สีเขียวเลย บรรยากาศดีขนาด เดี๋ยวพี่น้องก็สิได้เบิ่งวิวนั่นอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาจัดอันซานแห้งใหม่แล้ว เตรียมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนข้าวเขาเจ้าเขียว
ปลูกอะไรได้บัดนี้ ปลูกผักหอม เตรียมซานนี่
เห็ดก็ดอกใหญ่ดอกน้อย โอ้ย เห็ด หอยก็มากินเห็ดนำ เก็บหอยนำ มานำ มาจี่ มากินเหาะเห็ดเสย เทลงไป มื้ออื่นดำนาเด้อ มื้ออื่นหลกกล้าพี่น้องเอ้ย หลกกล้า หลกกล้า มื้ออื่น หลกกล้า มื้อฮือดำแหละ เพราะว่าสิดำแถวโนนมันก่อนให้ใหญ่ มันสิมีหม่องโนนเด้ หม่องน้ำบ่ถึงมัน มื้อนี้ก็กินแกงเห็ดปวกซะก่อนมื้อนี้ ถือว่าโชคดี ได้ไปก็ได้ พอได้มาแกงพี่น้อง ถือว่าก็โชคดีในระดับหนึ่ง แต่ว่าบ่โชคดีอันที่สิได้ดอกจูมงัดบุ้ยอันเด้ กันแฮงกะคัก ก็บ่คิดดอกว่าเจ้าของสิได้ ไปก็ไปลองเบิ่งซื่อๆ ไปเลาะ เลาะไปซื่อๆ หั่นแหละ คือแต่เก่าหั่นแหละพี่น้อง ไปบ่ได้แล้วก็กลับ ไปสุดนี้ก็ได้จบดี ก็เลยได้มาล้างยามแลง
มันออกติดกันอยู่สามดอก
สามดอกก็อยู่ใกล้กันนั่นแหละ ช่วงนี้ฝนตกดีแล้ว จ่มว่ามันแล้ง พอมันมาแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำเต็มที่เลย พู้น เสียงเขียดจะหน้าฮ้องสนั่น ฟังเด้อพี่น้อง ได้ยินบ่ น่ะ นี่คือนักร้องกล่อมทุ่งนา เขียดจะนา เห็ดขาวก็ได้ ขาวก็ยังอ่อนอยู่ น้องหลีจะไปใส่ มื้อนี้เพิ่นสินอน เพิ่นนอนแล้วมื้อนี้ เพราะมื้อนี้หลกกล้าแต่เช้า
น้องอาชากับน้องเนยหายเลย
น้องอาชาน้องเนยบ่เห็น
กินแกงหน่อไม้แล้วไปเลย บ่มา
กินแกงหน่อไม้แล้วก็ลงเถียงเพิ่นแล้วก็หาย
หลกกล้าเลยสิหายดอก
บ่ว่าติเนาะ สิหลกกล้ามื้ออื่นแล้วหายเบิด อยู่ ตอนบ่ทันหลกคือหาวแท้ซั่นดอก หลกกล้านะ หลกกล้านะอยู่ ฮอดสิฮอดมื้ออีหลีเพิ่นสิหาย เขียดจะน่าดีใจ เพิ่นอยากเลาะเด้ฮะ ตื่นมาแล้วอยากเลาะเลย ธันวาเนาะ มันก็ยังแข็งอยู่พี่น้อง ถืกน้ำมันก็บ่ได้เปื่อยดอก มันสิเฒ่าไว ยามฝนตกฮำมันนี่แหละ มันสิเละไว คันฝนบ่ตกฮำมันก็ยังสิแข็ง ยังสินั่นอยู่ แต่ว่านี่ก็ยังเป็นดอกเป็นลูกเป็นหลาน ยังแข็งแรงอยู่ เดี๋ยวไปพ้อกันตอนแกงพี่น้องเอ้ย ล้างซะก่อน พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม